YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาชี้เป้า Toyota Soluna รถยนต์ปี สองพัน ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีถุงลมนิรภัย ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ รถสวยเดิมบางค่ะ ทั้งคันเลยนะคะทุกท่าน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่ติดแก๊ส สีไม่มีแตก ไม่มีผุ ไม่มีร้าวนะคะ บางๆทั้งคันค่ะ เครื่องดีมากๆนะคะ ไม่ควันไม่ไอค่ะ ช่วงล่างดี ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นค่ะ พร้อมกับล้อแม็กสวยๆ แอร์เย็นค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ ทุกท่าน มีเครื่องเสียงด้วยนะคะ เสียงเพราะๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงไปต่างจังหวัดได้สบายๆนะคะ ทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปีหกหก รถอยู่ที่อบตโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกไปรับรถนะคะ ผู้ขายมีบริการส่งถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ตกลงกันนะคะ ยังไงสนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ